สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีกันอีกแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือเทคโนโลยีสวมใส่หรือ wearable เนี่ยแหละครับ โดยเฉพาะแว่นตาอัจฉริยะ เออ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะเดี๋ยวนี้ หลังจากที่ Meta เขาทำแว่น Ray-Ban ใส่ เอ ไอ เข้าไปแล้วก็เออขายดีทีเดียวได้ข่าวว่า สอง ล้านคู่เลย วันนี้เรามีข้อมูลมาว่า Meta เขาไม่ได้หยุดแค่นั้นครับกำลังจะไปต่อ
ใช่ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกัน
เหมือนเขาจับมือกับ EssilorLuxottica เจ้าพ่อวงการแว่นตาเจ้าเดิมนี่แหละครับ ขยายไปแบรนด์อื่นด้วยอย่าง Oakley แล้วก็ Prada
อือหือ ไปทั้งสายสปอร์ตสายแฟชั่นเลยนะคะ
ใช่ครับ น่าสนใจมากว่าก้าวต่อไปจะเป็นยังไง งั้นเรามาเริ่มที่เอ่อแว่น Oakley เอ ไอ ก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาบอกว่า Meta เตรียมเปิดตัวรุ่นนี้เอ่อเร็วๆนี้เลยครับ ยี่สิบ มิถุนายนนี้
โอ้ ใกล้แล้วนะคะ
ใช่ครับ ตั้งใจเจาะกลุ่มนักกีฬาเลยนะ แบบคนเล่นเทนนิส สกีอะไรแบบนี้ ที่แบบอยากจะถ่ายวิดีโอถ่ายภาพตอนเล่นโดยที่ไม่ต้องใช้มือจับกล้อง
อ๋อ get เลยค่ะ คือเน้นฟังก์ชันสำหรับคน active
ถูกต้องครับ เขาบอกว่าดีไซน์ก็จะทนทานขึ้น ทนสภาพอากาศได้ดีกว่าเดิมด้วย ส่วนฮาร์ดแวร์ข้างในเนี่ยเอ่ออาจจะคล้ายๆ Ray-Ban เดิมนะ แต่ว่าอาจจะย้ายกล้องนิดหน่อยมาไว้ตรงกลางกรอบแว่น
อืม ก็น่าจะเพื่อมุมมองการถ่ายที่ดีขึ้นสำหรับกิจกรรมพวกนั้นนะคะ
น่าจะอย่างนั้นครับ ส่วนราคาก็เอ่อขยับขึ้นนิดหน่อยจาก Ray-Ban คาดว่าเริ่มแถวแถวสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์
ก็ยังถือว่าราคาพอจับต้องได้อยู่สำหรับแว่น เอ ไอ ที่มีฟังก์ชันเฉพาะทางนะคะ
การที่เขาเจาะตลาดนักกีฬาแบบนี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับกลยุทธ์เขาบ้างครับ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือการเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ niche market แบบนักกีฬาเนี่ย มันแสดงว่า Meta เขามองไปไกลกว่าแค่การใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันแล้วค่ะ เขาต้องการจะพิสูจน์ว่าเออแว่น เอ ไอ เนี่ยมันมีประโยชน์ในสถานการณ์อื่น ๆ ที่มันแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้น
อ๋อ ครับ
การปรับดีไซน์เล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างเรื่องความทนทาน ตำแหน่งกล้องเนี่ยก็คือทำมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานนั้น ๆ จริง ๆ แล้วก็อาจจะเป็นการเก็บข้อมูลด้วยนะคะว่าคนใช้ทำอะไรบ้างในกิจกรรมแบบนี้
เก็บข้อมูลการใช้งานแบบใหม่ ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ฟีเจอร์ เอ ไอ ที่เราเห็นใน Ray-Ban นะคะ พวกสั่งร้านด้วยเสียง สั่งถ่ายรูปถามข้อมูล แปลภาษา ฟังเพลงจาก Spotify อะไรพวกเนี้ย ก็น่าจะตามมาใน Oakley ด้วยเหมือนกันนะคะ ครบครบเลย
เข้าใจเลยครับ ครบเครื่องเหมือนเดิม แต่ปรับให้เหมาะกับนักกีฬา ทีนี้ไปดูอีกก้าวที่ผมว่าก็น่าตื่นเต้นไม่แพ้กัน คือการไปจับมือกับ Prada แบรนด์หรูเลย
โอ้โห อันนี้คือไปสายแฟชั่นจ๋าเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของดีลใหญ่ ดีลลิขสิทธิ์ สิบ ปี ระหว่าง Luxottica กับ Prada อยู่แล้ว
อ๋อ เป็นดีลที่มีอยู่แล้ว
ครับ แต่ว่ากำหนดเปิดตัวเนี่ยเอ่อยังไม่มีข้อมูลชัดเจนเท่าไหร่ แต่มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหลุดมาจากอดีตพนักงาน Meta เขาบอกว่า ขาแว่น Prada ที่มันจะหนาๆหน่อยนะครับ
อ่าใช่ค่ะ ดีไซน์เขาเป็นเอกลักษณ์
อาจจะกลายเป็นข้อดีไปเลย เพราะมันซ่อนพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พวกไมโครโฟน ชิป อะไรพวกนี้ได้เนียนขึ้น
จริงด้วยค่ะ อันนี้น่าคิด เพราะเรื่องดีไซน์กับเทคโนโลยีเนี่ย บางทีมันก็ต้องหาจุดลงตัวกันเนาะ แล้วการร่วมมือกับ Prada เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์หรูหราอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการเข้าถึงลูกค้าอีกกลุ่มไปเลย
กลุ่ม High-end
ใช่ค่ะ กลุ่มที่ให้ความสำคัญกับแฟชั่น ดีไซน์ แล้วก็เอ่อยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อแบรนด์ เพื่อความพรีเมียม ซึ่งตรงนี้อาจจะหมายถึงกำไรต่อหน่วยที่สูงขึ้นสำหรับ Meta ด้วย
เป็นการยกระดับแว่น เอ ไอ ไปอีกขั้นจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอกย้ำเลยว่าพันธมิตรอย่าง EssilorLuxottica นี่สำคัญมาก เพราะเขากุมลิขสิทธิ์แบรนด์ดัง ๆ ไว้ในมือเยอะมาก ทั้ง Ray-Ban Oakley แล้วก็ Prada นี่ด้วย
ๆ จริงครับ มี partner ดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่งเลย
ซึ่งถ้าเรามองภาพรวมตลาดแว่นอัจฉริยะตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าแข่งกันดุเดือดมาก
ครับ เห็นมีเจ้าอื่นขยับตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ Google ก็มีโปรเจกต์ร่วมกับแบรนด์แฟชั่นเหมือนกัน อย่าง Gentle Monster แล้วก็ Warby Parker
อ๋อ Google ก็มาสายแฟชั่น
ค่ะ ส่วน Apple นี่ก็มีข่าวลือหนาหูเลยว่าจะลงมาเล่นตลาดนี้ปีหน้า ปี สองพันยี่สิบห้า
ปีหน้าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ผู้บริหาร Meta คนสำคัญอย่าง Andrew Bosworth เขาเคยพูดไว้นะคะว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นปีสำคัญของ Reality Labs ของ Meta
โห แสดงว่าปีหน้าน่าจะมีอะไรเด็ด ๆ ออกมาอีกเยอะเลย
น่าจะอย่างนั้นค่ะ แล้วก็ยังมีข่าวลือเรื่องอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่แค่แว่นแบบนี้ อาจจะมีแว่น เอ อาร์ ที่แบบมีจอแสดงผลในตัวจริง ๆ เลยที่เป็น augmented reality อะค่ะ codename หลุดมาว่า Hypernova
โอ้โห Hypernova ฟังดูยิ่งใหญ่มาก แสดงว่า Meta นี่เดินเกมรุกเต็มที่เลยนะครับ จาก Ray-Ban ไป Oakley ไป Prada แล้วก็อาจจะมี เอ อาร์ จริงจังตามมาอีก
ใช่เลยค่ะ เขาไม่ได้หยุดอยู่กับที่แน่นอน
สรุปก็คือ Meta กำลังขยายอาณาจักรแว่นตา เอ ไอ อย่างจริงจังเลย โดยใช้ความแข็งแกร่งของ partner อย่าง EssilorLuxottica เป็นฐานสำคัญในการบุกทั้งตลาดสปอร์ตและตลาดแฟชั่นหรู
ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะ คือการที่เทคโนโลยี เอ ไอ มันค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาอยู่ในแว่นตาแบรนด์แฟชั่นที่เราคุ้นเคยกันมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อวิธีที่คนทั่วไปรับรู้แล้วก็ยอมรับเทคโนโลยีสวมใส่ในชีวิตประจำวันไปเลยก็ได้นะคะ
อืม น่าคิดครับ
คำถามคือ นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เส้นแบ่งระหว่างแฟชั่นกับเทคโนโลยีมันจางลงไปเรื่อยๆ หรือเปล่า
อาจจะกลายเป็นเรื่องเดียวกันไปเลย
ใช่ค่ะ และมันอาจจะเปลี่ยนนิยามของเครื่องประดับหรือ accessory ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าไปเลยก็ได้นะคะว่ามันไม่ใช่แค่สวยงาม แต่มันต้องฉลาดด้วยหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ